สวัสดีครับพี่น้องอปทนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนะครับได้ แนะนำคลิปวิดีโอในการ ค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดหนังสือการแจ้งโอนเงินสมทบจากสปสช.นะครับ วันนี้นะครับจะแนะนำในเรื่องของอปทนะครับก็คือท้องถิ่นเนี่ย ได้สมทบเงินอุดหนุนนะครับของท้องถิ่นนะครับเข้าไปที่กองทุนนะครับ ขั้นตอนวิธีการที่จะบันทึกในโปรแกรมทำยังไงนะครับเริ่มกันเลยนะครับไปที่ Google Chrome เช่นเดิมนะครับ เข้าไปที่เว็บของกองทุนตำบลนะครับ obt นะครับ .nhso.go.th นะครับแล้วก็ enter เข้าไปนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าช้านะครับก็ไปคลิกที่ช่อง URL หรือจะกด refresh ก็ได้นะครับเพื่อให้ ดาวน์โหลดหน้าเว็บอีกสักครั้งหนึ่งนะครับบางที ตัว เว็บนะครับมีผู้ใช้งานเยอะนะครับก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับก็เข้าล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับใส่ username password ของกองทุนตัวเองนะครับเข้าสู่ระบบ นะครับเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านไปที่เมนูบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูย่อยสมุดเงินสดรับนะครับ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับขออนุญาตของต้นแบบนะครับเรา จะบันทึกเงินอุดหนุนนะครับงบประมาณที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอันนี้ที่นี่เขาบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นตรงส่วนนี้นะครับก็แสดงว่าถึงแม้ว่าเราเอาเงินเข้าบัญชีแล้วแต่เรายังไม่ได้บันทึกนะครับข้อมูลรายงานสปสช.ก็ยังไม่เห็นนะครับ ให้ท่านมากดที่ปุ่มบันทึกรายรับนะครับ แล้วก็มาเลือกประเภทรายรับนะครับเป็นเงินอุดหนุนหรืองบประมาณนะครับที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเมื่อเลือกเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็มาเลือกวันที่นะครับดูตามบุ๊กแบงค์นะครับว่าท่านนำเข้าสมทบเข้าบัญชีเนี่ยวันไหนนะครับ สมมุติว่า นำสมทบวันนี้นะครับ21นะครับแล้วก็ใส่จำนวนวงเงินที่เข้าบุ๊กแบงค์ไปนะครับเข้าสมทบเท่าไหร่นะครับท่านก็พิมพ์ใส่ลงไปนะครับเช่นสมทบไป 150,000 บาทนะครับท่านก็บันทึก 150,000 แล้วก็กดบันทึก นะครับเมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับรายการก็จะแสดงแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับก็จะเรียบร้อยแล้วเมื่อสปสช.ติดตามรายงานนะครับก็จะทราบว่าท่านได้มีการอุดหนุนนะครับ จากเงินของท้องถิ่นเข้ามาที่กองทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ